หาทางเขาบ่เจอแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่เอ้า
น้องดาวแบ่งให้พี่อุ้มด้วย
อย่างคนไทยก็ว่าอย่างคนลาวก็ว่าอย่างเฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนนะสิ
ขาเหียน
ขาเฮี้ยนมันหมายความว่ายังไงแปล
ถึงแตก
อยากได้โบเขาวะ
แตกเพราะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ
โอ้ยอยากกินแตงโมแล้ว
ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ
ดาวบอกอยากกินแตงโมแล้ว
พี่ปีเอาอยู่ข้างนอกค่ะนี่เอาเขาบ่ได้
ตอนนี้ก็ต้อง ถ้าหมูดาวกินแตงโมนี่หมูดาวคงตกมัน
ย่านน้องดาวแกง เลยผูกไว้ข้างนอกค่ะ ปล่อยแต่อุ้มบุญเขามาหาหมู
ต้องเรียก FC มาช่วยจับหรือไม่
เพราะว่า
ดาว
งั้นก็ต้องเอาลูกดอกมาไว้ให้ยิงลูกดาวเอ้ยน้องดาวแล้วนี่
ดาว ปีใหม่เขามาบ่ได้ดาวมีแต่ดาวแกล้ง
ดาวแกล้งพี่ปีเขาเลยบ่เอาเอ้าดาวติ
นั่นนั่นนั่น
แม่ที่บอกของมาแม่
นี่ อ้าวนึกว่าแต่อุ้มบุญ
ที่ต้นพี่ปีนะแม่เบิ่งเบิ่งว่ะ
เดี๋ยวไปเขามากับดาวแกล้ง
เดี๋ยวให้พ่อเสียมาขอมาลูกมากินอาหารพี่เดี๋ยว
อยากเข้ามา
ดาว
อยากเข้ามาหาน้อง ย่างหวนแล้วปุ่นพระเอกใหญ่
ตามไปเริ่มยูทูบเบอร์เขาติดท้ายแล้ว
อยากเนาะเห็นแตงโมเนาะ
เดินหวนแล้วเดินนวลแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยตาสายตา สายตาสายตา
ไปจิ้มแตงโมลงแห้งกระมังแตกยิ้ว
กะละมังของปลอม
กระมังบ่มีกระมังบ่มีฝา
บ่แม่นยางหนานะ
โอ้ผู้สาวอุ้มมันขั้น
เฮ้ย ยัง
ขอยังล่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอก็เสียงก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ซีจะเข้ามา
พอล้างผลไม้อยู่
ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณ แตงโมอยู่ไหนแตงโมกำลังล้างอยู่นะคะ
นี่ อยากเข้ามาหาน้อง
เอามีดมาปาด พี่ปีกินมาได้
สาวอุ้มบุญ สาวอุ้มบุญสาวกินพุ่นยืนกินอย่างเดียวเลย
เอาพี่ปีเขามาก่อนในพ่อเซม FC อยากให้พี่ปีเขามา
ย่างกวนหน้าด่างอยู่นี่
น้องดาวจะแกล้งพี่เด้อพี่เขามาแล้ว
บ่กล้าเฮ็ดอุ้มบุญเนาะ
ว่าเฮ็ดอยู่บุญว่ะ
บ่เฮ็ดอุ้มบุญเนาะรอถ่าพี่ปีอย่างเดียว วน
เอาเลยไปเลยสดตัวเอาเลย
วน สวัสดีครับก่อนเร็ว
ยินดีนะคะยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ท่านใดอยากมาโอ้ท่านใดนะ ท่านไหนอยากไปเยี่ยม
ดาวสวัสดีครับก่อนมา
ไม่
เออ
อยากแตงโม
หิวแห้งค่ะ
จะอยู่นิ่งให้หนูไหมนี่
เอาเข้ามาเข้ามาขยับอีกครับ
ถ้ามีของกิน ถ้ามีของกิน
เข้าไปเลยขยับอีก
โอ้ย
เอาของกินไปให้เขาด้วยอ่ะจะนิ่ง
เดี๋ยวเราจะเปิดประตูให้พี่ปีก่อนนะคะ
แตงโมเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะดู
เอา เบรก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 ลูกเบรกเบรก โอ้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 เอาปิดปิดปิด
แย่งกันเลยเด้อบัดนี้
เขามาแล้ววันนี้พี่ปีขาเงาได้ไหม
ปียาวกับใครอ่ะ
ยาวครับบุญดุดเด้อบัดนี้
โอ้ยบนน้ำป้องเขาไม่ได้
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันได้กินทุกตัวได้กินทุกตัว
แบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน
จะไปเอาแอปเปิลไปล้าง
โอ้ดู ท่าน้องดาวจะไม่ยอมแบ่งให้เพื่อนนะคะนี่แตงโมนี่
อุ้มบุญหาป้องเขาบ่ทันได้อยู่
น้องดาวอุ้มบุญหาทางเข้ายังไม่เจอเลยค่ะเพราะว่าขาเหี้ยน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พูดอ่ะกาตันกาตัน โอ้หมูดาวก็ยืนกินอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ดาวไม่กิน
แตงโมล้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แตงโมล้างแล้วนะคะล้างเรียบร้อยแล้ว
ครับไม่ให้กินมากนะครับไม่ให้กินมากเพราะทางมันยังเด็กอยู่
อันนี้คือ แผนกปาดนะคะ ส่วนนู่นแผนกล้าง
โอ้ยลูกสาวฉัน
แตงโมล้างแอปเปิ้ล
ลูกสาวไปยังไม่ได้กินน้ำมู
เรือหาตั้งเขาบ่เจอแลนซ้ายแลนขวาอยู่เอ้า
ลูกสาวแบ่งให้พี่อุ้มด้วย
อย่างคนไทยก็ว่าอย่างคนลาวก็ว่าอย่างเฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนนะสิ
ขาเหียน
ขาเหี้ยนมันหมายความว่ายังไงแปลให้ไทยให้หน่อยเขาบอก
ขาสั้น
เออ
พี่ปี
แล้วเป็นรักมันบางคนไปบอก
น้องกินแน่ลูก
พ่อว้าบอกว่าโทรศัพท์
มือเฮงแต่ยาวกว่าหมู่
โทรศัพท์เจ้าสิ
เอออยู่เตียงนั่น โอ้ยเขาบอกว่าขอให้แม่ไอแม่ FC เฮงๆรวยๆนะคะ
สาธุ
มาเลี้ยงอาหารลูกช้าง
ให้แต่แฟนผู้หล่อให้ที่สู้ผู้ดีเด้อ
เฮ้ย
ว้านะ
ชอบเลย ชอบเลย บอกถึงหมองแท้
อันนี้น้องส้มมาเลี้ยงผลไม้น้องๆนะ
เบอร์ไหนเจ้าเบอร์ละ
ถามหาแม่สมลงถ่ายอหย่าง
คะ ก็
ครับ
กดได้เบอร์โทรออกอ่ะ
ที่ผมทุกคนครับอยู่กับสอง
น้องถ่ายยังก่อน
คุณไปเบิ่งน้ำลูกไส้เล่นอยู่
เฟมิลี่
โอ้ชาร์จแบตไว้อยู่นั่น
แม่สดจะมาเลี้ยงน้อง
ชาร์จแบตพุ่นตะเลิ่นชาร์จแบตอยู่พุ่นเห็นมั้ย
บอกแล้ว
ไม่รู้จักสิ
พ่อเราบอเสียแอปเปิลหนามาสับเลย
อ้อนเขียนว่าอ้อน เอาเครื่องข่อยโต้ออกเลยก็ได้กดมองโต้ออกเลยเขียนว่าอ้อน
เฮ้ยหัวติดได้ลูก เดี๋ยวลูก
เอ้ากันเหรอครับ
เอามาประกันกันเลยจะมาต่อคลิป
หุ่นดาวตกมันละเด้อแลนออมกอกแล้วเด็กกินแตงโมแล้ว
อันนี้นี่ไปก่อน
โอ้โห
แล้ว
โหผู้สาวขาสั่น
โทษเลยก็ได้ตัวโทษเลยก็ได้
สาวขาสั่น
เอาเบอร์แม่ส่ง
ทางก็บ่ขึ้นแล้ว
อีหลาบ่มีเนื้อกินดอกลูกหมดแล้วพักกันกลับขึ้นไป กินกล้วยกินกล้วย
มือกับเงา
ได้กล้วย ได้กล้วยหน่วยหนึ่งในเตียง
นี่ได้ยังนี่เอานี่เอานี่เอาลูกเอาไป
เอา
เอาไก่ไปโอ้ย
มือเงา
เฮ้ยกันกันกินไก่เอา
กิน
ไปแล้ว
กินไก่
นี่หลี
ครับไก่ไปแล้ว
ปวดเลิ่นนี่เนาะ เอาไก่ให้กันกันก็เข้าปากตัวว่าตะกล้วยเนาะมันเหลืองคือกันกับกล้วย
ไก่
ปีไม่ยัน
เอาละเอา อุ้ยอุ้มบุญเหยียบหัวเลย
ไปไหนจะยางวนกันอยู่แท้เมื่อเนี่ยกินแล้วเป็นจังซี่สิ
เอ้ยสิส่วนกันไปใส่เนาะบัดนี้
เป็นไงดาว
อยู่ไกลบ่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวรอแอปเปิลก่อน
แต่ซื้ออ่อน
พอเอาแอปเปิลมาซับอ่ะ
แต่มันไม่แน่กินก็
อ้อนเขียนว่าอ้อน
ที่ว่าล่ะ ต่างเนาะ
ปีปีลูกหมดแล้ว
แดนใส่
อุ้ย
เอา
ดาวตกมันแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ดาว
โอ้
หาเล่นบอล
ตกมันแล้วครับ
โอ้
ลูกเอ้ย
โอ้
ไปเล่นบอลไปเล่นบอล
อุ้มบุญที่นั่นเล่นบอลนั่น
ระวังขาติดเล็กอีกเด้อ
ออกไปหมดแหละ มาทุบหรอวะไม่ออกอ่ะเอาเล็กออกอ่ะ
เอาออกแล้ววะเล็กนั่น
โอ้ยปลาลูกคอกครับ
แม่ดาว
ปลาลูกคอก
ดาวงอนให้ผู้ใดลูกมาพี่เดี๋ยวก็ได้กิน
อ้วนอ้วนอ้วนสิปีนไปหยังนั่นอ้วน
โอ้เขามุม น้ำเงินมุมแดงเนาะกรรมการคนหนึ่ง
เออเอ้ยสาวอุ้มบุญไม่เอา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 
เบียดกัน
กัน
โอ้บ่สร้างมาปาน
เออ เออ
ที่มาเลยนี่ ที่มันมาเลยคนเอาผลไม้มาเนี่ยเอามาเนี่ยโม่บุญเป็นกำลังกินกำลังล่างกำลังล่าง
เล่น
ดาว
ดาวไปลอยเปิดน้ำที่นั่น
เล่นบอล
โมแม่นแล้วไปเอาไปเก็บขยะพุ่น
ฮะ
ขยะ
โอ้สิไปเมียนขยะที่นั่น
ดาวหลั
มาเลยบ่ต้องอาบน้ำหรอก
แม่ที่ครับ
เลขบัญชีติดต่อผ่านทาง Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่า ทางไลน์ก็ได้
ผู้สาวเล่ม
แม่สมได้มาหาครับ ขอให้แม่สมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อให้ได้
พี่เลิศรักกำลังโทรเรียกอยู่นะคะเพราะว่า ยังไม่มา
แฟนผู้รอผู้รวยร่ำด้วย
มาแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปแล้วนี่อยู่บ้านน้องดาวหรือเปล่าคะแวบๆใช่
ครับร่างกายแข็งแรง
ขอสองนิ้วหน่อย
ครับ
หัวเราะ
ไป
FC น้องดาว
ที่ยังอ่ะ
อ๋อ
ทักมา
มันก็เป็นน้ำมูเลย
มาใช่ไหมคะจะมาหรือว่ายังไง
กินอย่างเดียว
ไม่เขาอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
เอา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 
ดาวตกดาวดาว
ไอ้โย
ดาว
เฮ้เฮ้เฮ้เออเออ
ดาว
เอาขึ้นมาแล้ว
โชว์อีกมีการโชว์อีกนะ
บอลให้เลย ไม่ได้ถูกนักโทครับ ได้เล่นกันเท่านั้น
อีเหยียบไก่แล้วบุญ
โอ้ FC บอกว่าแม่ดาวไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้
วันนี้มันหยุดดูได้ทั้งวัน แต่ว่าคนไลฟ์เนี่ยจะปวดแขน เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ใหม่
เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ใหม่
ได้พวกคุณไล่ต่อก็ได้แม่คุณไล่ต่อก็ได้แม่
ถ้าเราจะไปบ้านตะการคงดีใจ
เสียงตะเล่นนี่
อ้าวบอลเข้าไปแล้ว
เล่นบอล เอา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 แย่งกันแล้วเออเอา
ค่ะใช่ เขาบอกว่าถ้าเขามาบ้านตะการเขาคงอิ่มใจเหมือน FC ที่ได้มาวันนี้ ที่ได้ไม่เห็นแต่ละไลฟ์มากินด้วยกัน
เอาข่าวแถวข่าวแถวเด็กๆข่าวแถวเร็วๆโอ้ยกำลังเล่นอยู่ <laughs> ข่าวแถวเด้อเด้อเด้อ
เอาไปละ
บ่ทันเห็นบ่ทันเห็นการแย่งบอลกันอยู่
พี่คุณก็ดีดข้าแค่ดาวยังย่านเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เอออุ้มบุญแม่ <laughs>
โอ้มือปุ๊บขอบ
โอ
โอ้หมุนอ้ยู่กลาง
ยเบาๆลูกเบาๆลูกเบาๆ
ดาวอยู่ข้าง โอ้เลี้ยงเที่ยวกันมันโอ้ย
เออ คนขาเหียนอยู่กลางที่นั่น อุ้มบุญ <laughs> ปุ่นน่ะหมูดาวก็ขึ้นเหยียบเลยนะพุ่นน่ะก็ฉลาดเด้อ
แซ่บหลาย
โอ้
เหยียบไก่ข้อ
เหยียบไก่
โอ้ย
ขาด
เสียง
เรียบร้อยว่าอุ้มบุญ
เอาหมุนเขามาแล้วนั่นเอา
ไก่ย่างหาดาว
ลูกสาวฉัน
เสียงไก่ย่างหาดาวดังปุกเลยแตก
เจ้า ที่ดื้อแห้งครับชั่วมือนี่
ลูกสาว โผล่มาไม่ได้เลยเนี่ย
ลูกสาวกินข้างล่างเอาปุ่นมันหล่นลูกสาวเก็บกินข้างล่าง
ไก่ไปตั้งหัวกับโตเลยนั่นเอ้า
หายแล้ว
โอ้แม่วอนจ๋าไปยืนฝั่งนู้นเอายืนฝั่งไหน
เขาเบียดเบิด
เอาบุญบุญด้วยบุญด้วยบุญเอิญ
ปีปีน้องกินนะลูกน้องบ่ทันได้เข่าแหงตามือเหย้าเออจ้าแล้ว
ช้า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  อ่ะพี่พี่ปีพี่ปีมาพี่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 
สองมือ ไม่รู้จะเป็นมือใคร
มามามา
พอโทรศัพท์ไปก่อน
เอา
ของเอาเข็ม
ผมมือไผปืนมือไผเลย
ชัดแล้วจ้าพันว่าไปเพื่อนพูดอีกแล้วที่
มือปลาหมึก
เฮ้ย
พี่
จ้า
ขอกินอย่างเดียว
ต่าง 300,000 ตัวนี้
อ้าว
ไม่ได้กินนะ
เป็นหยังลูก
โอ้ดาวอย่าไปเตะพี่
โกรธอ่ะ
เออเนาะ
ดาวเตะอุ้มบุญ ญาติเขาไม่ญาติกิน
โอ้ยโกรธอ่ะ
งอนเลยงอนเลย
อะไร
เสียงห้องหยังคือหมูแต่วังนึงเมีย
งอนเลยแม่เสียงของยังคือหมูแถบบัดนี้
ร้องเลย
นึกว่าหมูหน่อยห้องแม่วังนึงอ่ะ
จังว่าพี่จังว่าน้องดาวเหยียบมือจังว่าน้องดาวเตะเอาเด้อเมื่อกี้บ่เห็น
มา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 
ได้ยินแต่เสียง
ตายแล้วลูกฉัน
โอ้ยปีปีล่วงกินเองเลยบัดนี้โอ้ย
ยืนขึ้นทั้งเทิงแม่จะได้
ขายให้เหียนคือยังสั่นละลูกมันจะได้กินนั่นนักเลงมาแล้ว นักเลงบุกสางเลย
เออ
เฮ้ยพูดอ่ะ
คนด่า
ยืนเฮียงกูกันเลยกันเสมอกันลึบเลย
แม่ยังคือกันแต่อุ้มบุญกับดาวแม่
แฝดเนาะแฝด
แฝดสยาม
แล้วคุณกินจนน้ำลายเงียปาก ไม่แม่
มือเหี่ยวหั่นน่ะน้องเลยบ่ได้เบิ่งว่ะ
มือยาวอยู่คนเดียว โอ้
เครียดแล้ว
ยดาวเอ้ย
เครียดแล้วบ่ดิเครียดแล้ว
ผมบุญว่า
คนนี้อย่างจังขี้อ่อนแท้เนาะ
ขออีกแน่ขออีกแน่
ไม่เขายังไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อกี้ร้องก่อน
อุ้ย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 เบิ่งดาวเพิ่นเฮ็ดเออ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 
ร้องคูร้องคู ดาว งอนงอนงอนแล้วดาวงอนแล้ว
แล้วบ่ดิ
เออ
โอ้
เออ
หมุนอารวาสแล้ว
โอ้ยอย่า
โอ้ย
เลย เป็นไร
สับอยู่สับ
นี่หลันแห้งบ่ไปห้องแห้ง
แอปเปิลอยู่ ดาวทำไมชอบแกล้งพี่เขาลูก หมดแล้วหมดแล้วพ่อกำลังสับอยู่ดาว
เครียดบ่เครียด
จับบ่ตัน
ไปบ้านน้องตะวันอีกบ้านนึง
บ้านน้องตะวันอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะไปบ้านน้องตะวันอีกบ้านนึงแล้วเดี๋ยวกลับมา
ทำไมมาเร็วกลับเร็วจังเลยวันนี้
เพราะพี่เขามีธุระตรงนี้ด้วย
มาจากไหนคะนี่จากบุรีรัมย์เนาะ หรือว่า
พี่ขับรถมาจากนครปฐม มาเยี่ยมญามาเยี่ยมพ่อที่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะก็เลยพากันแวะมา
แวะมานี่
อ๋อแปลว่ามาทำบุญให้พ่อด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้มบุญโกรธแล้วหุ่นหุ่นหุ่นโกรธแล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
คุณตลบเลยครับไม่รู้ใครเป็นใครครับตอนนี้
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ
โอ้ยคนละตกใจหมดเลย
โครงการราชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ปีใหม่แม่นดันแห้งโพด
ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านขอบคุณ
พี่ ค่อยๆหยอกน้องค่อยๆหยอกน้อง
FC น้องส้มด้วยนะคะที่เอาผลไม้มาให้น้องๆก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย่
แม สาวอุ้มบุญตัวแตกตัวแตก
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เอาปีใหม่ออกนะบ่ได้ดอก
ไม่ได้
เล่นน้ำกัน